ทลายองค์กรอาชญากรรม VIP กรุ๊ป แชร์คลิปลามกอนาจารซื้อขายสะพัดโซเชียล เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี และก็จังหวัดตรัง เพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับและตรวจค้นกระบวนการผลิต เผยแพร่และส่งต่อภาพ หรือคลิปวิดีโอลามกผ่านเว็บไซต์ และ Telegram จากการสืบสวนได้ติดตามกลุ่มผู้กระทำความผิดโดยใช้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาเซียนคลิป ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ซึ่งมีพฤติกรรมในการโฆษณาจำหน่ายสื่อลามกอนาจารโดยมีการโฆษณาเชิญชวนให้สมัครเข้ากับกลุ่ม แล้วก็มีการใช้หรือว่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่น คือจงใจแจ้งให้สมาชิกจ่ายค่าบริการเข้ามาชม ทราบว่าบุคคลในภาพหรือวิดีโอนั้นเป็นใคร ใช้ชีวิตประจำวันประกอบอาชีพอะไร หรือทำการศึกษาอยู่ในสถานศึกษาใด ซึ่งเป็นกรณีผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ส่งผลให้ผู้เสียหายนั้นถูกคุกคาม และได้รับความอับอาย โดยตั้งกลุ่มแยกตามประเภทวิดีโอลามกอนาจารเช่นกลุ่มคลิปโป๊ กลุ่มแอบถ่ายในห้องน้ำ กลุ่มแอบถ่ายใต้กระโปรง กลุ่มแอบถ่ายใต้กระโปรงนักเรียนไทย กลุ่มแอบถ่ายใต้กระโปรงเน็ตไอดอล กลุ่มแอบถ่ายใต้กระโปรงดารา และห้องพิเศษ วี ไอ พี เป็นต้น โดยเรียกเก็บค่าสมาชิกในราคา สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน สร้างรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี และพบว่ามีสมาชิกมากกว่า สองหมื่น ราย ไฟล์ภาพกว่า สองหมื่น ภาพต่อกลุ่ม คลิปวิดีโอรวมทุกกลุ่มแล้วเกือบ หนึ่งแสน คลิป ศูนย์สืบสวนสะกดรอยการข่าวสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ดังนี้ จังหวัดกาญจนบุรีจับกุมตัวในรัชพลตามหมายจับของศาลอาญาลงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ที่บริเวณบ้านในอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี โดยเป็นแอดมินเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาเซียนคลิป ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ส่วนที่จังหวัดราชบุรีได้จับกุมตัวในทรงวุฒิผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาได้ที่บริเวณบ้านในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดยมีพฤติกรรมก็คือเป็นผู้ที่ใช้บัญชีธนาคารในการเรียกเก็บค่าสมาชิกในเว็บไซต์ ในพื้นที่จังหวัดตรังจับกุมตัวในธนากร ตามหมายจับของศาลอาญาได้ที่บริเวณบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดตรัง มีพฤติกรรมก็คือจัดทำคลิปลามกอนาจารโดยหลอกลวงผู้เสียหายด้วยการหว่านล้อมพูดคุยให้เหยื่อนั้นโชว์ลามกก่อนจะบันทึกภาพเพื่อเผยแพร่เพื่อจำหน่าย กระทำความผิดในข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถจะขัดขืนได้ กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการปราบปรามสื่อลามกอนาจารออนไลน์ในเชิงรุกไม่รอให้ผู้เสียหายร้องทุกข์